ครับกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี คนข้อหวย คนที่มักสูตรเลขหวยคำนวณมื้อนี้ช่องเดชาสมบูรณ์ ได้ นำสูตรเลขวัดใจมาให้ท่านผู้ชมแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวหมอลำเดชาน้อย จะย้อนหลังมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสูตรนี้เนาะ ว่ามันเป็นจังไดแน่ เอาครับท่านผู้ชม สูตรหมอลำเดชาน้อยให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง สูตรนี้เอางวดที่ออกหกหนึ่งกับห้าเจ็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ผลสลากกินแบ่งเลขออกไปที่หกหนึ่งกับห้าเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ้าหากว่าจะเอาจับคู่ลักษณะนี้มันก็เข้าไปที่หกหนึ่งตัวเดียวเนาะ ท่านผู้ชมเนาะมันก็ออกหกหนึ่งกับห้าเจ็ดแต่มันอยู่ในแปดตัว ห้าเจ็ดก็อยู่ในแปดตัวเนาะท่านผู้ชมเนาะงวด ต่อมาออกห้าแปดกับแปดสอง นี่ครับท่านผู้ชมหนึ่ง สอง สี่ ห้าเลขแปดตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อ หก เจ็ด แปด เก้า ผลสุดท้ายออกมาคือห้าแปดแปดสอง เข่าเทิงห้าแปดเข่าเทิงแปดสองเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา อันนี้ เป็นสูตร ออก งวดที่ผ่านๆมา ห้าแปดงวดออกห้าแปดแล้วก็มาออก สามห้า เลขล่างออก แปดสาม โอ้เข้าไปเทิงล่างเข้าเทิงบนครับท่านผู้ชม เขาซื้อว่าเขาเทิงล่างเขาเทิงบนเนาะท่านผู้ชมเนาะสูตรเลขวัดใจ นี่ครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมามีเลขบ่หลายตัวมีแค่หกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด แต่มันก็เข้าไปเทิงล่างเข้าไปเทิงบนเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวหมอลำเดชาน้อยเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหมอลำเดชาน้อยจับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน นี่ครับท่านผู้ชม มันก็ออกเข้าไปที่สามห้าห้าสาม สูตรหมอลำเดชาน้อยไปได้ถึงล่างถึงบนเด้อท่านผู้ชมเด้อไปได้ถึงตัวกลับ เลข กำลังวันดาวหมุน อันนี้เป็นเลข กำลังวันดาวหมุนงวดที่ผ่านมา เลขกำลังวันดาวหมุนมีห้ากับสองเข้าไปถึงห้าถึงสองครับท่านผู้ชม สำหรับเลขจับคู่ไว้หมอลำเดชาน้อยจับไว้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน นี่ครับท่านผู้ชม เข้าไปที่แปดสามส่วนหาสามสามหาเป็นโตกลับ เป็นตัวกลับเนาะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้เดี๋ยวหมอลำเดชาน้อยจะพามาชมเลยครับ ว่าเป็นจังไดแน่ สูตรเลขวัดใจงวดนี้ สูตรเลขวัดใจงวดนี้ นี่ครับท่านผู้ชม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันสิเข้าเทิงล่างเทิงบนคือ งวดงวดที่ผ่านๆมาบ่ล่ะท่านผู้ชมงวดนี้ แต่หมอลำเดชะน้อยก็อยากให้ท่านผู้ชมพิจารณญาณในการรับชมก่อนจะนำเอาไปใส่ เด้อพี่น้องเด้อสูตรเลขวัดใจนี่ถึงแม้ว่ามันจะถือหลายงวดแล้ว ก็ตามสร้างแต่ว่าหมอลำเดชะน้อยพึ่งลงให้ท่านผู้ชมในเบิ่งงวดที่ผ่านมาแต่มันก็เข้าเทิงล่างเทิงบนอีหลีเนาะท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ให้จับกันแม่นๆเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ มีหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองห้า สองหก สอง เจ็ด สองแปด สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นี่ครับท่านผู้ชมงวดนี้ มีซ้ำนี่แต่ว่ามันเป็นเลขแปดตัว มันบ่ได้มีหกตัวคืองวดที่ผ่านมา อันนี้เป็นเลขดาวหมุนเด้อท่านผู้ชมเลขกำลังวันดาวหมุน เลขกำลังวันดาวหมุนงวดนี้มีหนึ่งมีสามมีสี่มีเจ็ด นี่ครับ ให้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังเบิ่งให้เข้าใจเด้อท่านผู้ชมเด้อมีคลิปย้อนหลัง งวดที่ผ่านมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอยู่ ว่าเฮาสิจับเอาจังไดเอาตัวใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่มันชนกันก็คือแถวนี้แหละครับท่านผู้ชมมันชนกัน หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนี่ชนชนกันกับสูตรนี่ มันชนกันเนาะ จนมาฮอด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดนี่คือเลขที่มันชนกันกับสูตร เลขวัดใจสำหรับเลขกำลังวันดาวหมุนเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่ครับท่านผู้ชม เลขกำลังวันดาวหมุนของหมอลำเดชะน้อยเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกัน ถ้าหากว่าแต่ว่าหมอลำเดชะน้อยมัก งวดนี้ผมว่าจั่งใดก็ซื้อเลขติดขี่ไว้ก่อน มีหนึ่งมีสาม หนึ่งกับสามนี่เดชะน้อยยังมักอยู่หนึ่งกับสามงวดนี้ พิจารณาเลขที่มีหนึ่งกับสาม พิจารณาไว้ ถ้าพี่น้องมักสี่ ก็ให้เรียนสี่เจ็ดกับสี่เก้า คันพี่น้องมักสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า อยู่ในกลุ่มนี้ คันพี่น้องมักสี่ ให้เล่นอยู่ในกลุ่มสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าคันพี่น้องมักสี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ คันพี่น้องมักสีเหล่นอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ว่าหมอลำเดชะน้อยก็ยังมักเลขสามกับเลขหนึ่ง คันหนึ่งหมอลำเดชะน้อยเล่นหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้า อยู่ในกลุ่มนี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า เนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าสามหมอลำเดชะน้อยยังเล่นเลขตัวเก่าคือสามห้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้า หมอลำเดชะน้อยยังเล่นอยู่ในกลุ่มเลขตัวเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาท้ายคลิปนี้ หมอลำเดชะน้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหากถือใจคลิปนี้ก็ขอกด love love กด subscribe ให้หมอลำเดชาพอได้สร้างคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนที่ท่านจะนำไปใช้ให้พิจารณญาณในการรับชมก่อนที่จะเอาสูตรของหมอลำเดชาน้อยไปใช้นะครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้ทุกคนจงสุขสมหวังมีโชคมีลาภจับกันแม่นๆนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ